ซุมื้อนี้คนที่เอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาสอนเป็นธรรมะของเพิ่นอีหลีกะบ่ค่อยมี เลือนลางหายไป มีแต่ความเชื่อตามสมณพราหมณ์เหล่าอื่น ซึ่งในพระสูตรนี่พระพุทธเจ้าเพิ่นก็ได้บอกว่าคนที่จัดว่าเป็นอุบาสกจัณฑาลนี่เป็นแบบใด เพิ่นตรัสไว้ว่า ภิกษุทั้งหลาย อุบาสกผู้ประกอบไปด้วยธรรมห้าประการ ย่อมเป็นอุบาสกผู้จัณฑาล เพิ่นว่าจั่งซั้น เศร้าหมองและน่ารังเกียจ ธรรมห้าประการเป็นจั่งใด คือ หนึ่ง เป็นผู้บ่มีศรัทธา สอง เป็นผู้ทุศีล สาม เป็นผู้ถือโกตุหลมงคล คือเชื่อมงคลบ่เชื่อกรรม สี่ แสวงหาผู้ควรรับทักษิณาภายนอกศาสนานี้ ไปหานอนโลงอาบน้ำมนต์ต่างๆ นั่นแหละ ห้า เฮ็ดการสนับสนุนในที่นอกศาสนา นั่นแหละ คือภิกษุทั้งหลาย อุบาสกผู้ประกอบไปด้วยธรรมห้าประการเหล่านี้ ย่อมเป็นอุบาสกผู้จัณฑาล เศร้าหมอง และน่ารังเกียจ เนี่ย